วันนี้ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง คณะองคมนตรีร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2566 และวันนวมินทรมหาราช โดยมีคณะรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ประธานศาลฎีกา ประธานรัฐสภา ประธานวุฒิสภา หน่วยราชการในพระองค์และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธี ซึ่งในพิธีดังกล่าว มีสมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะ และพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตด้วยสิ่งของจตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหมดได้นำไปส่งมอบให้แก่สถานสงเคราะห์ต่างๆ ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สถานสงเคราะห์ในสังกัดกรุงเทพมหานคร และวัดที่ขาดแคลนต่อไป ส่วนที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สำนักพระราชวัง เปิดปราสาทพระเทพบิดร ให้ประชาชนได้กราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยมีบุคคลสำคัญ คณะบุคคล และประชาชนทุกหมู่เหล่า ไปกราบถวายบังคมพระบรมรูป รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และตั้งจิตอธิษฐาน ขอสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ทรงปกป้องบ้าน คุ้มครองเมือง ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป และที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร มีคณะบุคคลจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และประชาชนนำพวงมาลา พวงมาลัย และดอกไม้ ไปถวายบังคม และถวายสักการะ บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจัดสร้างขนาด 7 เมตร 70 เซนติเมตร หรือ 4 เท่าครึ่งของพระองค์จริง ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หันพระพักตร์ไปทางพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตประดิษฐานเหนือแท่นหินอ่อน ทรงแปดเหลี่ยม ตามอย่างคติของพระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์เป็นสัญลักษณ์เบื้องแรกแห่งการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสื่อถึงความหมายว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยพระบรมเดชานุภาพ มีผู้แทนของปวงชนในแผ่นดินทั่วทั้ง8ทิศต่างน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแผ่นดินด้วยความจงรักภักดี มีอักษรพระปรมาภิไธยภปร.
ประดิษฐานที่หน้าของแท่น พร้อมกับประดับแผ่นจารึกหล่อด้วยโลหะสำริดทั้ง 8 ทิศ ซึ่งได้จารึกพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมทั้งพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีแท่นหินอ่อน พร้อมพานพุ่มประดับเป็นเครื่องราชสักการะประกอบทั้ง 4 ทิศ รวมความสูงจากฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ 19.45 เมตร สามารถมองเห็นได้จากทุกมุม นับเป็นหัวใจและศูนย์กลางของอุทยานเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเปรียบดั่งศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า